สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรพาเพื่อนๆมาชมบอนสวยอมตะ ที่ชนะเลิศในงานประกวดบอนสีที่อยุธยาไทรน้อยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะทุกคน คือดารานพรัตน์ชนะเลิศประกวดที่หนึ่ง นี่คือไม้ที่สวนพี่พรค่ะ ที่พี่พรเลี้ยงเก็บสะสม น้องเป็นไม้สวยเป็นไม้อมตะ ทุกเวทีทุกงานประกวดจะขาดดารานพรัตน์ไม่ได้เลยนะคะทุกคนมีทุกงานเพราะน้องเป็นไม้สายประกวดก้านใบแข็งแรงใบหนานะคะเพื่อนๆสวยมากที่สวนพี่พรก็จัดว่าเป็นแม่พันธุ์ที่สวยเข้าตาอยู่นะคะเพื่อนๆต้นนี้ก็สวยมากนะคะต้นนี้ดูทุกคน ป้ายลึกสวยนะคะมณีโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษค่ะดารานพรัตน์เนี่ยจะแผลงได้หลายหน้านะคะเพื่อนๆถ้าแผงเขียวเยอะๆเขาจะเรียกเลกาซี่แล้วก็จะมีดาราจรัสแสงหรืออะไรต่างๆนะทุกคนอย่างของพี่พรต้นนี้นะก็เหมือนจะแผงเป็นเลกาซี่เนาะเพื่อนๆเพราะว่าเขียวเยอะนะคะแต่ก็ยังไม่ถึงค่ะถ้าผ่าอีกรอบก็ไม่แน่นะทุกคนเพราะว่านี่ไม้ที่ผ่าแผงเปลี่ยนจากแม่ไปเขาก็จะตั้งชื่อใหม่เลยนะคะทุกคนอันนี้มันเป็นรุ่นที่ที่สองแล้วนะคะต่อไปรุ่นที่สามที่สี่หรือรุ่นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อาจจะแผงได้หน้าใหม่นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมของพี่พรก็ว่าเริ่มจะแผงแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้เขียวเยอะนะคะเขียวเยอะลุ้นให้น้องแผงเราเลี้ยงบอนสีต้องเลี้ยงใจเย็นๆนะคะทุกคนถ้าเราโชคดีเราผ่าไปบอนเราได้หน้าใหม่หน้าสวยๆต่างจากแม่ไปเราก็จะจะได้บอนแผงได้ชื่อใหม่ราคาก็ใหม่ด้วยนะคะทุกคนเนี่ยต้นนี้ก็สวยเพื่อนๆต้นนี้ก็สวยมากเห็นไหมคะเห็นดูป้ายเขาเพื่อนๆในต้นนี้นะเพื่อนๆเนี่ยกระถางนี้นะถ้าเป็นแบบนี้ทุกใบนะทุกคนเป็นเลกาซี่แน่นอนนะคะเนี่ยเห็นไหมเขียวเยอะมากเพื่อนๆเห็นไหมแต่เขาก็จะมีหลุดใบสุดท้ายดูหลอดใหม่ออกมานะคะก็ยังเป็นดารานพรัตน์อยู่นะทุกคน ต้นนี้ก็สวยมากเพื่อนๆเนี่ย นะคะ ถ้าผ่ารอบต่อไปได้รุ่น ได้รุ่นลูกเขาเนาะ ไม่แน่นะทุกคนหน้าอาจจะเปลี่ยนไป นี่ก็ถือว่าเปลี่ยนเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆคือเขียวเยอะแล้วนะคะ คือเขียวเยอะ ออกหน้าเลกาซี่ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะทุกคน กระถางนี้เป็นไม้จอมนะเพื่อนๆเนี่ย กำลังฟื้นลูกเขาก็โตแล้วนะคะ นี่เขาสวยแม่พันธุ์ป้ายทุกใบด่างทุกใบนะคะ พี่พรก็ภูมิใจดีใจที่เก็บไม้ เก็บไม้ที่สวยอมตะ นะคะ มีกำลังใจเลี้ยงนะคะทุกคนน้องก็จะสวย ไม่ทำให้คนเลี้ยงผิดหวัง เนี่ย แม่พันธุ์ที่สวนพี่พรนะคะ ยืนหนึ่งในสวนเลย ที่จะอยู่กับเราตลอดไปเพราะว่าน้องเป็นไม้สวยอมตะ ไม่มีเก่าไม่มีใหม่ ถ้าบอนสวยแล้วนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบอนใหม่หรือบอนเก่าถ้าสวยเข้าตากรรมการ ก็จะอยู่ครองใจของคนรักบอนสีตลอดไป โอเคนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่พรด้วยนะคะ วันนี้ขอแสดงความดีใจกับดารานพรัตน์ ที่ชนะการประกวดชนะเลิศที่หนึ่ง ของสหกรณ์ไทรน้อยนะคะ สวยมาก เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ